ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่ 7 นี่สาวน้อยดูนี่นะ ไปลู่หลินไม่รู้จะอธิบายเกี่ยวกับผู้บ่มเพาะให้เด็กน้อยฟังอย่างไรดีด้วยความรู้อันน้อยนิดของเขาเขาจึงได้โชว์ฝ่ามือเทียนหลงให้อีกฝ่ายดูเพื่อเป็นการสาธิต ตูม เกิดเสียงดังสนั่นแผดลั่นไปทั่วทั้งลานบ้านเด็กสาวรู้สึกอึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอถึงกับทำอะไรไม่ถูกเมื่อครู่เธอมองเห็นฝ่ามือสีขาวดำข้างหนึ่งลอยทะลุกำแพงหินไปอย่างง่ายดายเหลือไว้เพียงรูโหว่รูปคล้ายฝ่ามือขนาด2 ฟุตรูหนึ่งทิ้งไว้ดูต่างหน้า ท่านลุงหลี่กำแพงนี่ยังไงก็ต้องรื้อออกอยู่แล้วใช่หรือเปล่า นายช่างหลี่ที่ตกตะลึงไม่ต่างจากลูกสาวก็ได้แต่พยักหน้าให้กับไปลู่หลินอย่างพูดไม่ออกเพราะเขาเองก็เพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกัน ตอนนี้ไปลู่หลินค่อนข้างเขินเอายิดนีหอนดอนเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้เลยแม้แต่น้อยเขาก็แค่อยากจะโชว์วิชาของผู้ฝึกยุทธให้หลี่ฟางได้ดูเพียงเท่านั้นใครจะไปคิดกันว่าวิชาพื้นฐานขาองค์สำนักที่เขาได้มาจากระบบมันจะรุนแรงถึงเพียงนี้นี่ขนาดเขาใส่ปราณยุทธลงไปแค่4 ส่วนเองนะกำแพงหินยังเป็นรูซักขนาดนี้ถ้าเขาใส่เต็มแรงต้นไม้ด้านหลังกำแพงคงได้หักโค่นกันระนาวแน่ ท่านไปข้าอยากจะเป็นผู้บ่มเพาะได้โปรดสอนข้าด้วยหลี่ฟางพูดด้วยดวงตาที่เป็นประกายพร้อมโค้งตัวคำนับไปลู่หลิน ชายหนุ่มครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยกับหลี่ฟางว่า สาวน้อยการเข้าสำนักยุทธนั้นมีกฎให้ปฏิบัติตามมากมายและเจ้าจะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับศิษย์คนอื่นในสำนักเจ้าจะออกไปไหนมาไหนตามใจชอบโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้เจ้าลองคิดอีกทีก่อนแล้วค่อยตอบข้าหลี่ฟางใช้เวลาตัดสินใจเพียงเล็กน้อยก่อนจะยืนยันความคิดเดิมอย่างไม่ลังเล เอาละถ้าเป็นเช่นนั้นข้ามีทางเลือกให้เจ้าสองทางหนึ่งมาเป็นศิษย์ของข้าตอนนี้เลยหรือสองเจ้าค่อยมาสมัครเป็นศิษย์สาวกตอนที่สำนักสร้างเสร็จแล้วเจ้าจะเลือกแบบใดล่ะ ข้าขอเลือกข้อแรกเจ้าค่ะ เอางั้นก็ได้ท่านลุงหลี่หลังจากนี้ก็ให้นางอยู่ที่นี่เถอะ ข้าขอฝากลูกสาวข้าด้วยนะนายน้อยไป นายช่างหลี่โค้งคำนับไปลู่หลินอย่างขอบคุณเขาไม่สนหรอกว่าลูกสาวจะต้องห่างจากเขาถึงยังไงลูกสาวสักวันก็ต้องออกเรือนเขาขอเพียงให้นางไม่ต้องมาลำบากตรากตรำอย่างเขาก็เพียงพอแล้วและหากนางเป็นผู้ฝึกยุทธได้จริงชีวิตนางก็น่าจะดีกว่าไปเป็นอนุพันยาของพวกผู้รักมากดีในเมือง อีกทั้งแม้นางจะต้องอยู่ในสำนักแต่ก็อยู่ติดหมู่บ้านแค่นี้เองเขาคงไม่รู้สึกเหงาหรอก ท่านไม่ต้องคำนับข้าหรอกท่านลุงหลี่ ติ้งท่านได้รับหลี่ฟางเป็นศิษย์ระบบขอมอบเคล็ดบ่มเพาะลมหายใจปฐพี หลี่ฟางรับนี่ไปสิ ไปลู่หลินส่งชุดศิษย์เคล็ดบ่มเพาะป้ายประจำตัวและเม็ดยาจีหยวนตันให้กับหลี่ฟางนางรับมาด้วยท่าทางประหลาดใจ นางรู้สึกสงสัยว่าของพวกนี้มันออกมาจากไหนกัน ท่านลุงหลี่เชิญท่านตามสบายเถอะเดี๋ยวข้าจะพานางไปพบกับพวกหลี่น้อย พูดจบชายหนุ่มก็โบกมือครั้งหนึ่งหลุมมิติอันคุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขา หลี่ฟางตามข้ามา เจ้าค่ะ เมื่อทั้งสองคนเดินผ่านเข้าไปในหลุมมิดเรียบร้อยแล้วนายช่างหลี่ก็ต้องใช้เวลาพักใหญ่กว่าจะตั้งสติได้ ท่านพ่อเมื่อครู่นี้มันเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือพวกข้าได้ยินเสียงดังเหมือนกับวัวคลั่งวิ่งชนกำแพงเลย เซี่ยวเอ๋อหรือเมื่อเห็นว่าคนอื่นๆมารวมตัวกันด้วยดูด้วยความสงสัยนายช่างหลี่จึงได้อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ทุกคนฟัง ทางด้านไปลู่หลินที่พาหลี่ฟางเข้ามายังมิติก็ได้เรียกศิษย์คนอื่นออกมา หากเจ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามศิษย์พี่ของเจ้าได้ยังไงก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างแล้ว เจ้ากะท่านอาจารย์ แล้วก็พวกเจ้าทั้งสี่คนคอยให้คำแนะนำนางด้วยละหากนางเข้าสู่ระดับนักยุทธได้เมื่อไหร่ก็ให้พานางมาหาข้าอีกที ขอรับท่านอาจารย์ ไปกันเถอะศิษย์น้องไปเลือกห้องพักของเจ้ากัน ซูเหมยเดินจูงมือหลี่ฟางแล้วเดินนำศิษย์คนอื่นๆออกไปอย่างมีความสุขเพราะเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเธอจึงได้มีความรู้สึกแปลกแยกอยู่หน่อยๆการที่ได้มีหลี่ฟางเข้ามาจึงทำให้เธอรู้สึกดีเป็นอย่างมาก เจ้าจะเอาห้องไหนละสี่ห้องข้างล่างนี้เจ้าเลือกได้ตามสบายเลย ส่วนข้างบนมีเจ้าของหมดแล้วห้องขวาสุดเป็นของข้าเองหากเจ้ามีอะไรก็มาหาข้าได้ โอ้ซูเหมยรู้สึกว่าเจ้าจะมีความสุขน่าดูเลยนะนี่ศิษย์น้องห้าหากเจ้ามีปัญหาจริงๆให้ไปปรึกษาศิษย์พี่ใหญ่หรืออาจารย์ดีกว่านะหากเจ้าไปปรึกษาศิษย์น้องสามเจ้าคงจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นแน่นอน555ศิษย์พี่รองนี่ท่านคอยดูเถอะข้าจะฟ้องท่านอาจารย์ว่าท่านเดินเหยียบหญ้าจิตวิญญาณจนเกือบตายหน้า อะไรนะเจ้าเห็นได้ไงมาไม่สิข้าไม่ได้เหยียบข้าแค่สะดุดล้มใกล้กับพวกมันก็เท่านั้นเองไม่ได้สัมผัสพวกมันแม้แต่น้อย ข้าไม่เชื่อเราไปกันเถอะศิษย์น้องข้าว่าห้องขวาสุดนั่นก็ดีนะอยู่ตรงกับข้าเลย พูดจบนางก็พาหลี่ฟางเข้าไปดูห้องกันสองคนปล่อยให้หลี่เหยายืนอ้ำอึ้งอยู่แบบนั้นต่อไป ทางด้านไปลู่หลินที่ฝากฝังหลี่ฟางให้กับศิษย์คนอื่นๆแล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนเขายังคงนั่งคิดอยู่ว่าจะเอายังไงกับสำนักดีเขาควรจะสร้างสำนักออกมาในรูปแบบไหน นี่ระบบภารกิจหลักนี่เอาจริงเหรอ ภารกิจหลักรับสาวกเข้าสำนักให้ได้100คน เรียนในท่านท่านจะไม่ทำก็ได้แค่ท่านจะไม่ได้ของรางวัลก็เท่านั้นเองมันไม่มีผลกระทบอื่นใดต่อการใช้ชีวิตของท่าน งั้นเหรอแล้วไอ้เป้าหมายสำนักที่เขียนไว้ด้วยอักษรตัวโตๆนี่ล่ะ เป้าหมายสำนักบ่มเพาะศิษย์สาวกในสำนักให้มีระดับขอบเขตวิญญาณยุทธขึ้นไปจำนวน100คนภายใน500ปีหากไม่สำเร็จมหาพิภพชิงเทียนจะถูกทำลายและระบบจะทำการปิดตัวลงขอให้ท่านโชคดี นี่ถ้าหากเขาไม่ทำตามโลกก็จะถูกทำลายเลยงั้นเหรอระบบบ้านี่จะโรคจิตเกินไปไหม เรียนนายท่านระบบรู้ว่านายท่านกำลังคิดอะไรอยู่แต่ระบบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลายล้างที่ว่านี้ระบบบอกได้แค่ว่ามหาพิภพนี้กำลังจะเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่จึงต้องการคนที่จะมาช่วยให้มหาพิภพนี้รอดพ้นไปได้ มหาภัยพิบัติอะไรกันไปลู่หลินเริ่มรู้สึกถึงลางไม่ดีกับเรื่องนี้ หากนายท่านอยากรู้ ก็ทะลวงเข้าสู่ระดับวิญญาณยุทธให้ได้เสียก่อนแล้วระบบจะบอกกับท่าน ไอ้ระบบบ้านี่จะบอกก็บอกให้หมดสิจะกักไว้ทำไมแกไม่รู้หรือไงว่าความอยากรู้มันสามารถฆ่าคนได้น่า เฮ้ยเอาจริงดิบอกกันหน่อยไม่ได้เหรอ เงียบฉี่ระบบไม่ตอบสนองต่อคำรบเร้าของไปลู่หลินแต่อย่างใดเมื่อเห็นระบบเงียบใส่ไปลู่หลินจึงไม่คิดที่จะเซ้าซี้ต่อแล้วเปลี่ยนมาถามอย่างอื่นแทน โอเคเอางั้นก็ได้คำถามสุดท้ายถ้าฉันทำไม่สำเร็จมิตินี้จะหายไปไหม เรียนนายท่านคำตอบคือใช่เพราะถึงยังไงมิตินี้ก็สร้างขึ้นจากระบบเมื่อระบบปิดตัวลงมิตินี้ก็จะหายไป55ทางรอดสุดท้ายของฉันไม่มีประโยชน์เลยสินะ เฮ้อคงจะไม่มีทางเลือกแล้วสิวนะ500ปีแม้จะฟังดูนานสำหรับคนที่มาจากต่างโลกอย่างเขาราวกับมี5ชีวิตแต่ก็ไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกที่อยากจะตายยกเว้นพวกสุดโต่งนั่นนะ ไปลู่หลินจึงตัดสินใจที่จะทำตามเป้าหมายสำนักดูเพราะถึงยังไงเขาก็แทบจะไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตอยู่แล้วนอกจากอยากเก่งขึ้นกับใช้ชีวิตโดยไม่ต้องทำงานหนัก เริ่มที่รับสิทธิ์สินะแบบนี้คงต้องใช้เงินไม่ใช่น้อยคงต้องคิดวิธีหาเงินซะแล้วสิหลี่น้อยมาหาอาจารย์หน่อย ขอรับท่านอาจารย์มีอะไรให้ข้าช่วยหรือขอรับ ลีหลินเทียนรีบเดินเข้ามาหาไปลู่หลินทันทีที่ได้ยินเสียงเรียก อาจารย์อยากรู้ว่าเจ้าพอจะรู้วิธีหาเงินจำนวนมากบ้างไหมอาจารย์คิดว่าเราน่าจะต้องใช้เงินกับสำนักของพวกเราเยอะเลยแหละ ท่านอาจารย์ข้าเองก็ไม่รู้หรอกขอรับแต่เท่าที่ข้าเคยเห็นในเมืองคนมีเงินส่วนใหญ่จะเป็นพวกพ่อค้าและขุนนางหากท่านอยากได้เงินข้าคิดว่าท่านควรทำธุรกิจค้าขายนะ ค้าขายเหรอไม่น่าจะไหวนะข้าคงไม่มีเวลาไปทำอะไรแบบนั้นหรอก ไม่มีเวลาอะไรข้าเห็นท่านนอนเล่นทั้งวันเลยนะท่านอาจารย์ ลีหลินเทียนได้แต่คิดเช่นนั้นอยู่ในใจเพราะหากพูดออกไปคงได้โดนเขกกะโหลกเป็นแน่ แล้วก็นะท่านอาจารย์เมืองเฟิงอยู่มีหอประมูลสินค้าอยู่หากท่านมีของหายากหรืออะไรทำนองนั้นข้าว่าท่านก็จะหาเงินได้ง่ายอยู่นะ หอประมูลเหรอเป็นความคิดที่ดีแต่จะเอาอะไรไปขายล่ะไปลู่หลินครุ่นคิดอย่างหนักเขาเปิดดูคลังของระบบว่ามีอะไรพอจะเอาเข้าประมูลได้บ้าง แต่แล้วก็คว้าน้ำเหลวเพราะของที่มีส่วนใหญ่ก็เป็นของที่ปล้นมาจากพวกโจรซึ่งเป็นพวกของใช้อาวุธและเหรียญทอง ท่านอาจารย์ข้าว่าเจ้านี่น่าจะขายได้นะ ลีหลินเทียนหยิบเม็ดยาเฮยฝูออกมาแล้วยื่นให้ไปลู่หลินดู เม็ดยาเฮยฝูงั้นเหรอ ขอรับท่านอาจารย์แม้ข้าจะไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่แต่ข้าคิดว่าเจ้านี่มีสิทธิ์เข้าร่วมงานประมูลนะขอรับ เมื่อได้ฟังคำแนะนำของลีหลินเทียนไปลู่หลินก็ตัดสินใจจะทำตามที่ลูกศิษย์พูด เจ้ารู้หรือไม่ว่าหอประมูลเขาจัดงานกันตอนไหน ที่ข้าได้ฟังมาน่าจะจัดขึ้นทุกๆ2 เดือนนะขอรับ ลีหลินเทียนตอบอย่างไม่แน่ใจ งั้นเหรอถ้างั้นก็รอให้ศิษย์น้องห้าของเจ้าเปิดชีพจรเข้าสู่ระดับนักยุทธก่อนก็แล้วกันเราค่อยไปเมืองเฟิงอยู่พร้อมกัน ขอรับท่านอาจารย์ หลังจากรับคำของไปลู่หลินลีหลินเทียนก็เดินออกจากอารามไป ส่วนไปลู่หลินก็ยังคงนั่งคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินอีกครู่หนึ่งก่อนจะออกจากมิติไป5 วันต่อมาหลังจากหลี่ฟางเปิดจุดชีพจรขังนางได้อย่างสมบูรณ์แล้วไปลู่หลินก็พาศิษย์ทุกคนเข้าไปในเมือง ท่านอาจารย์ข้าไปถามพวกคนเฝ้าประตูมาแล้วดูเหมือนงานประมูลจะเริ่มขึ้นในอีก5 วัน งั้นเหรอถ้างั้นเราเข้าไปกันเถอะ เมื่อเห็นว่ามีคนเดินเข้ามาในร้านพนักงานชายคนหนึ่งจึงเดินตรงเข้าไปทักทายกลุ่มของไปลู่หลินอย่างสุภาพว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอการค้าเกวียนทองหากท่านต้องการสิ่งใดเชิญสอบถามได้ รบกวนแล้วพี่ชายข้าอยากจะทราบว่าโรงประมูลข้างๆนี้เป็นกิจการของพวกท่านใช่หรือไม่ ถูกต้องโรงประมูลนั้นเป็นกิจการของหอเกวียนทองจริงๆหากท่านอยากเข้าร่วมงานประมูลท่านต้องรออีก5 วันและต้องมีเหรียญทองขั้นต่ำ 20,000 เหรียญถึงจะเข้าร่วมได้ ชายคนนั้นกล่าวโดยไม่ได้แสดงท่าทางดูแคลนพวกเขาแต่อย่างใด มิใช่เช่นนั้นพี่ชายข้าเพียงอยากรู้ว่าหากต้องการส่งของเข้าร่วมงานประมูลข้าจะต้องทำเช่นไรบ้าง เมื่อได้ยินคำตอบของไปลู่หลินพนักงานชายก็ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะนำทางกลุ่มของไปลู่หลินเข้าไปยังห้องส่วนตัวสำหรับพูดคุย ไม่ทราบว่าสหายน้อยผู้นี้ต้องจะนำสิ่งใดเข้าร่วมงานประมูลงั้นหรือขอข้าดูหน่อยได้หรือไม่ ได้สินี่ไงไปลู่หลินเอากล่องไม้เล็กๆกล่องหนึ่งออกมาวางบนโต๊ะแล้วเปิดฝาให้อีกฝ่ายดูของข้างใน เมื่อเห็นว่าข้างในเป็นเม็ดยาเม็ดหนึ่งพนักงานผู้นั้นก็แสดงสีหน้าผิดหวังออกมาเล็กน้อยแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดอะไรไปลู่หลินก็เอ่ยขึ้นว่า นี่คือเม็ดยาเฮยฝูเป็นยาฟื้นฟูระดับสูงหากทานเข้าไปอาการบาดเจ็บของท่านจะหายดีทันทีภายในเวลาไม่กี่อึดใจแถมยังช่วยฟื้นฟูลมปราณกับพลังจิตวิญญาณได้เล็กน้อยอีกด้วย ได้ยินเช่นนั้นพนักงานต้อนรับก็มีสีหน้าพิกลขึ้นมาราวกับว่าคำพูดของไปลู่หลินนั้นมันไม่น่าเชื่อถือ แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าที่น้องชายพูดมานั้นเป็นความจริงและถึงถ้ายานี้มีสรรพคุณแบบนั้นจริงทางเราก็คงไม่มีคนที่มีความสามารถมากพอจะตรวจสอบได้หรอกนะ โอ้เรื่องนั้นไม่มีปัญหาข้ายังพอมียาเหลืออยู่ท่านแค่ลองเอาดาบไปฟันใครสักคนหนึ่งแล้วให้เขากินยานี้ดูสิเท่านี้ก็พิสูจน์ได้แล้วเป็นไงง่ายใช่ไหม พิสูจน์กับผีน่ะสิหากทำตามที่แกพูดแล้วยาเป็นของปลอมขึ้นมาข้าก็ซวยสิไอ้บ้านี่มันสมองกลับหรือไง นี่สหายน้อยแบบนั้นมันออกจาก นี่พี่ชายชุดท่านแพงไหม ฮะ ชุดท่านน่าแพงไหม พนักงานต้อนรับคนนั้นไม่รู้ว่าไปลู่หลินพยายามจะสื่ออะไรกันแน่คุยกันอยู่ดีๆจะมาถามเรื่องชุดทำไม แต่ด้วยสปิริตพนักงานเขาจึงได้บอกราคาไป ทั้งชุดนี้ก็4 เหรียญทองสหายน้อยอยากรู้ไปทำไมเหรอ เมื่อได้ยินคำตอบของอีกฝ่ายไปลู่หลินก็ไม่ได้พูดอะไรเขาแค่ยิ้มให้กับอีกฝ่ายก่อนจะใช้มือซ้ายหยิบยาขึ้นมาแล้วใช้ดัชนีในมือขวาฟันไปที่พนักงานคนนั้นอย่างไม่ทันตั้งตัว เลือดของอีกฝ่ายไหลนองแผลกรีดยาวตั้งแต่อกขวาลากยาวจนไปถึงเอวฝั่งซ้ายทำให้เขาเจ็บปวดจนแทบสิ้นสติ เขากรีดร้องออกมาอย่างดังด้วยความเจ็บปวดแล้วตกใจแต่ในจังหวะที่เขาอ้าปากนั้นชายหนุ่มก็ได้ยัดอะไรบางอย่างเข้ามาในปากของเขา เมื่อของสิ่งนั้นไหลลงคอไปอาการเจ็บปวดที่เคยรู้สึกก็ค่อยๆลดลงอย่างรวดเร็วกลายเป็นความรู้สึกสบายตัวอย่างน่าแปลกเมื่อเขาลองลูบคลำตามเนื้อตัวก็ต้องประหลาดใจเพราะถึงแม้เสื้อผ้าจะขาดเลือดจะเปรอะแต่บาดแผลที่ดูร้ายแรงนั่นกลับบายไปอย่างไร้ร่องรอยภายในเวลาไม่ถึง1 นาทีนี้มันเรื่องลี้ลับแบบใดกัน เอ๊ะแผลล่ะ เห็นไหมข้าบอกแล้วว่าพิสูจน์ได้ง่ายๆเอานี่5 เหรียญทองสำหรับคำขอโทษ เมื่อเห็นชายหนุ่มยื่นเงินให้พนักงานต้อนรับก็ได้สติจึงตวาดด่าไปลู่หลินออกไปอย่างเหลืออด ไอ้คนวิปริตนี่เจ้าคิดจะฆ่าคนรีไง นี่พี่ชายใจเย็นก่อนสิท่านเป็นอะไรซะที่ไหนอันนี้นะข้าเพิ่มให้อีกเหรียญหนึ่ง เมื่อเห็นการกระทำอันไร้จิตสำนึกของไปลู่หลินพนักงานต้อนรับก็ถึงกับฟิวขาด เจ้าหมอนี่ทำร้ายเขาแล้วจะยังมานั่งรอยตาบอกให้เขาใจเย็นอยู่อีก ก็พี่ชายต้องการการพิสูจน์ไม่ใช่เหรอก็นี่ไงมันได้ผลไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แค่พนักงานต้อนรับเท่านั้นที่เก็บอารมณ์ไม่อยู่ตอนนี้ศิษย์ทั้งห้าของไปลู่หลินที่ยืนอยู่ด้านหลังเองก็เริ่มมองบนอย่างไร้คำพูดกับการกระทำของเขา ทางด้านพนักงานต้อนรับที่ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของชายหนุ่มจึงลุกขึ้นตบโต๊ะอย่างเดือดดาลแต่แทนที่จะเป็นภาพที่ดูตึงเครียดมันกลับเป็นบรรยากาศที่ตรงกันข้ามเพราะชุดของพนักงานหนุ่มดันล่นออกมาราวกับคนใส่ชุดคลุมอาบน้ำแล้วไม่ได้มาเชือกตรงเอว เป็นจังหวะเดียวกันกับพนักงานสาวได้ยินเสียงกรีดร้องของเขาจึงเปิดประตูเข้ามาดูพอดี เธอจึงได้เห็นภาพแปลกๆที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นชายคนหนึ่งที่ผ้าหลุดรุ่ยเอามือเท้าโต๊ะแล้วยื่นหน้าไปมองชายอีกคนดูแล้วยังไงก็คิดดีไม่ได้ พนักงานสาวหน้าแดงแจ๋เธอปิดประตูแล้วเดินจากไปโดยไม่พูดอะไร ฝ่ายพนักงานชายที่เห็นแบบนั้นจึงก้มลงมองตัวเอง เมื่อเขาเห็นสารรูปของตัวเองพนักงานผู้นี้ก็รู้ได้ทันทีว่าพนักงานหญิงคนนั้นคิดอะไรจึงได้แต่อ้าปากพะงาบพะงาบ จะไปอธิบายก็ไม่ได้เขายังต้องทำหน้าที่ต่อเขาจึงกันฟันตั้งสติแล้วพยายามทำใจให้เย็นลง ในจังหวะที่ใจเย็นพอแล้วและกำลังจะเปิดปากพูดเสียงแป๊ก ก็ดังขึ้นครั้งหนึ่ง เขาเห็นชายหนุ่มตรงหน้าวางเหรียญทองเพิ่มให้เขาอีกหนึ่งเหรียญเขาแทบอยากจะตะบันหน้าเจ้าหมอนี่ให้รู้แล้วรู้รอดไปแต่เขาก็ไม่กล้าอีกฝ่ายแค่ใช้สองนิ้วเขาก็ปางตายแล้วใครจะอยากไปเสี่ยงกับตัววิปริตเช่นนี้กัน แต่เมื่อลองมาคิดดูดีๆ7เหรียญทองตรงหน้าก็ไม่เลวนะชุดพนักงานของเขาราคาไม่ถึง4เหรียญทองอย่างที่พูดไปหรอกมันก็แค่2เหรียญทองเท่านั้นนี่ถ้าเขารับไว้ก็ได้กำไรต้อง5เหรียญทองเลยเชียวนะหรือเขาควรจะเล่นตัวอีกหน่อยดีเผื่อจะได้เพิ่ม คิดได้แบบนั้นเขาก็กำลังจะดึงสีหน้าอีกสักหน่อยเพื่อเพิ่มค่าตัวแต่ยังไม่ทันจะได้ทำอย่างที่คิดชายตรงหน้าเขากลับพูดขึ้นมาว่า นี่พี่ชายถ้าท่านไม่สนใจก็ไม่เป็นไร ไปลู่หลินเอื้อมมือไปจับกองเหรียญทำทีว่าจะเก็บกลับคืนทางด้านพนักงานต้อนรับที่เห็นแบบนั้นก็ใจหล่นวูบรีบยื่นมือไปแตะมือของชายหนุ่มไว้แล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า หากเป็นน้ำใจของสหายน้อยข้าจะปฏิเสธได้เยี่ยงไร พูดจบเขาก็รีบเก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเองโดยไวราวกับกลัวว่าอีกฝ่ายจะเก็บกลับไปจนเขาไม่เหลืออะไรเลย เอาล่ะข้าเข้าใจแล้วยาของสหายน้อยเป็นของจริงท่านกรุณานั่งรอสักครู่เดี๋ยวข้าจะไปตามผู้ดูแลมาจัดการเรื่องลงทะเบียนให้ท่านเอง พูดจบพนักงานชายก็รีบวิ่งออกไปจากห้องอย่างรวดเร็วราวกับสายลม ระบบเจ้าสำนักต่างมิติเป็นผลงานที่ช่องนิยายมือใหม่หัดแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และทางเราจะยินดีเป็นอย่างมากหากท่านแสดงความคิดเห็นกดถูกใจและกดติดตามให้กับเราช่องนิยายมือใหม่